อ่ะพี่อ่ะพี่ฟอสเลยกับเรื่องที่เป็นข่าว
ครับ ครับ
กับเพื่อนแก๊งเดียวเราปัน
เอาปันปันฮะ
เอากับปันปันยังอ่ะ
ใช่ฮะก็ก็คุยกันในกลุ่มแบบเออนางก็ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยเราก็เอ้ยอะไรวะตลกดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ใช่
ถามปันปันไหมปันปันไม่รู้ไหม
มันก็มันก็ขำๆกันเลยครับใช่ใช่
ได้ได้คุยกับได้คุยกับปันปันไหมคะ
คุยก็คุยกันตลอดครับใช่ก็
เออเขาว่า
นางก็ส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็แคปมาให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ผม
แล้วงงไหมว่ามันไปเป็นมายังไงทำไมถึงแบบเป็นเราไปให้ดอกไม้เขา
เออผมก็อันนี้ก็เออแอบตลกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเออวันนั้นเราก็เราก็ไปเที่ยวของเราอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับปันวันนั้นนะครับใช่เพราะว่าผมไปเที่ยวกับเออบุ๊กกับจูเนียร์อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือจริงๆผมผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้อะไรครับแค่ก็ขำๆสีสันอะไรเงี้ยเออใช่
อืม
ดอกไม้ช่อนั้นเราไม่ใช่เจ้าของ
อ๋อผมไม่ได้ส่งผมไม่ได้ส่งครับใช่แต่ใครส่งก็ลองลองไปถามปันละกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
มีแอบถามปันไหมว่าตกของใครอะไร
อะไรนะฮะ
พี่แอบไปถามปันว่าของใครหรออะไร
เออเพราะเพราะปันปันบอกว่าวันวาเลนไทน์มีดอกไม้แน่แต่ว่าไม่รู้ของใครส่งมา
ผมว่าจริงๆผมว่าปันก็ต้องได้ดอกไม้อยู่แล้วอ่ะเออคนเขาสวยอะไรเงี้ยเออผมว่าคงแบบมีคนมาจีบบ้างแหละเออใช่ใช่แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครส่งให้ปันอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ดูดูใน story อะไรเงี้ยเออใช่ใช่ครับใช่
มีไปมีไปแซวแซวเขาไหม
มีผมก็แซวบอกวิดอกไม้ช่อใหญ่จังเลยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ฮะ
เห็นหน้าปันปันออก
ปันบอกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้อย่างนี้พอด้วยความที่เราสนิทกันมานานแล้วพอมันมีข่าวมาแนวเนี้ยไปไหนมาไหนมันกลัวจะลำบากไหมกลัวคนจับจ้องไหม
ใช่ ก็ผมก็ว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะหมายถึงว่าจะมาจับจ้องผมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่จริงๆผมก็จริงๆอ่ะผมเป็นคนแบบเพื่อนแบบว่าเออรุ่นน้องผู้หญิงเยอะมากแล้วก็เป็นเพื่อนผู้หญิงเยอะมากผมก็ว่าเออผมก็อยู่กับไม่ได้อยู่แค่ปันนะผมก็แบบน้องๆเยอะก็แบบเออไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรแต่ว่าเอออาจจะแบบว่าเพราะเพราะปันเป็นคนดังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเลยอาจจะแบบว่า
เราก็ดัง
แบบแฟนคลับจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ผมก็เออขอบคุณนะครับแต่ว่าเออผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่น่าต้องเป็นห่วงอะไรอะไรเงี้ยอาใช่เพราะว่าผมกับปันก็เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยครับใช่ก็แก๊งเดียวกันก็แบบเราก็ชอบแบบชอบอะไรคล้ายๆกันก็เจอกันที่แบบเล่นฟิตเนสเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ได้คุยกับโอ๊ตไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นโอ๊ตก่อนแล้วก็มาเป็นฟอร์ด
อาใช่ ใช่ก็แซวกันในกลุ่มว่าเฮ้ยหรือว่านี่มันรักสามเศร้าวะเออก็แซวกันขำๆเลยครับ
มี มีบอกมีบอกปันไหมว่าเปิดเปิดไปเถอะว่าเพื่อนจะได้สบายใจกันทุกภาคส่วน
ก็ก็คุยกันในกลุ่มอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีกลุ่มเราสามคนอะไรเงี้ยเราก็คุยกันตลกเออโอ๊ตก็บอกเออพี่ฟอสพี่ฟอสพี่ฟอสรับไม้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่แต่มันก็ตลกเป็นแบบเออเป็นสีสันดีเลยครับใช่แต่ว่าผมก็ยืนยันตรงๆว่าผมไม่ได้เครียดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับใช่ใช่ครับ
เออ เออ จะบอกปันไหมว่าให้เปิดเปิดเลย
อะไรนะครับ
บอกปันเลยไหมอะ
เฉลยมาเลยจะได้ไม่เข้าใจผิด
ก็ให้เป็นเรื่องของปันดีกว่าผมก็พูดไม่ได้ผมก็เออพูดในมุมเพื่อนเลยว่าเออใช่ครับ
ด้วยความจะเป็นเพื่อนเรามีอะไรฝากถามปันมันอย่างงานหน้าพี่ไปถามปันให้
พี่ๆจะถามอะไรปันพี่ก็ถามปันได้เลยอะไรเงี้ยใช่ผมก็พูดแทนปันไม่ได้เออใช่แต่เขาเป็นคนสวยก็ต้องมีคนมาจีบเขาอยู่แล้วอะไรครับใช่แต่ว่าเออเออผมก็เห็นไอ้ในข่าวที่เขาแบบที่เขาแบบผมก็ไปนั่งไล่อ่านที่เขาแบบโยงกันอะไรเงี้ยหรือว่ามีแฟนคลับบางคนเขาแบบไล่ไทม์ไลน์เออก็แบบเออก็เหมือนเหมือนนิยายเรื่องนึงดีก็เออก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็แบบว่าเออจินตนาการแบบสุดยอดนะครับ
ก็คือเป็นหนึ่งพล็อตไปแล้ว
เออเป็นหนึ่งพล็อตก็เออสนุกดีอะไรครับใช่แต่ก็ยืนยันว่าผมไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับใช่แค่ขำๆกันเลยครับใช่